สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จุกอก ยิ่งชีพ ไอลอว์ เบิกเนตรพี่ตูน การศึกษาเป็นสิทธิพื้นฐาน ควรวิ่งเพื่อรัฐธรรมนูญใหม่ ยิ่งชีพ ไอลอว์ รับ จุกอก เห็นพี่ตูนวิ่งช่วยนักเรียน 109 คน แนะเปลี่ยนเป้าหมาย วิ่งเพื่อรัฐธรรมนูญใหม่ เพื่อสิทธิการศึกษาถ้วนหน้าจากกระแสข่าวที่ตูน bodyslam หรืออาทิวราคงมาลัย ได้ออกมาเชิญชวนผู้มีใจกุศล ร่วมวิ่งก้าวเพื่อน้องปีที่ 2 Virtual Run 109 109 คำขอบพระคุณ จนเกิดกระแสในโลกออนไลน์จำนวนมาก กระทั่งมีแฮชแท็กพี่ตูนวิ่งทำไม ล่าสุดนายยิ่งชีพ อัชฌานนท์แห่งไอลอว์ได้โพสต์ข้อเขียนแสดงความเห็นถึงกรณีดังกล่าว โดยมีรายละเอียดดังนี้ เห็นข่าวพี่ตูนเตรียมวิ่ง 109 กิโลเมตร เพื่อช่วยหาทุนการศึกษาให้นักเรียนที่จบม.3 แล้วยังไม่มีเงินเรียนต่อก็จุกอก นึกย้อนไปถึงรัฐธรรมนูญของเราและช่วงรณรงค์ประชามติปี 2559 1. รัฐธรรมนูญปัจจุบันไม่เขียนให้ประชาชนมีสิทธิได้รับการศึกษาฟรี แต่เขียนเป็นหน้าที่ของรัฐว่ารัฐต้องให้เรียนฟรี 12 ปี โดยระบุเลยว่านับตั้งแต่ก่อนวัยเรียนไม่ใช่ตั้งแต่ป.1 ทำให้เมื่อนับไป 12 ปี จะจบการเรียนฟรีที่มัธยมศึกษาปีที่ 3ขณะที่ฉบับปี 2540 เขียนไว้ชัดเจนว่าบุคคลมีสิทธิเสมอกันในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า 12 ปี ที่รัฐจะต้องจัดให้โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย และตามพรบการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 ก็กำหนดไว้ชัดเจนว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานหมายความว่าประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 6 รัฐธรรมนูญปี 2550 มาตรา 49 กำหนดว่าบุคคลมีสิทธิเสมอกันในการรับการศึกษาไม่น้อยกว่า 12 ปี ที่รัฐจะต้องจัดโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย ซึ่งรัฐธรรมนูญปี 2550 ตัดคำว่าขั้นพื้นฐานออก เปิดช่องให้ตีความเพิ่มได้ว่าการศึกษา 12 ปีนั้นเริ่มจากเมื่อใดถึงเมื่อใดบ้างนายมีชัย ฤชุพันธุ์ ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ กรท.ต่อเหตุผลของการเขียนมาตรา 54 เช่นนี้ว่า ทุกวันนี้ระบบการศึกษาไม่ทัดเทียม เพราะเด็กจะพัฒนาได้ต้องอยู่ระหว่าง 2-5 ขวบ ซึ่งคนมีเงินได้รับการพัฒนา แต่คนจนไม่ได้รับการพัฒนา เพราะฉะนั้นพอถึงมัธยมปลายก็เสียเปรียบ สู้กันไม่ได้ เพราะตอนนั้นสมองไม่พัฒนาแล้ว สิ่งที่เราทำก็คือการร่น 12 ปีลงมาข้างล่าง เพื่อรองรับคนจนแล้วพอถึงมัธยมปลาย คนจนก็จะได้รับการดูแล เพราะจะมีกองทุนการศึกษาให้ ส่วนคนมีสตางค์ก็ออกสตางค์เพราะฉะนั้นความทัดเทียมถึงจะเกิดขึ้นได้จริงอะไรดีไม่ดีกว่ากันอาจคิดเห็นต่างกันไปได้แต่สรุปได้ว่ามีชัยจงใจเขียนรัฐธรรมนูญเพื่อเปลี่ยนการเรียนฟรีจากประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 เดิมมาเป็นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ด้วยความคิดของเขา 2. เรื่องนี้เคยเป็นดีเบตใหญ่ก่อนทำประชามติ เพราะฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยมองว่ารัฐธรรมนูญนี้จะทำให้สิทธิการศึกษาฟรีหดสั้นลง ควรให้เรียนฟรีอย่างน้อยจบมัธยมตอนปลายหรืออาชีวะไม่ใช่ตัดแค่มัธยมศึกษาปีที่ 3 แล้วไปเพิ่มเรียนฟรีอนุบาล เพราะคนที่รายได้น้อยต้องการเลื่อนชนชั้นผ่านระบบการศึกษา การเรียนให้จบสูงมีความหมาย หากให้จบแค่มัธยมศึกษาปีที่ 3 ก็คือต้องเป็นชนชั้นแรงงานทำงานได้ค่าแรงขั้นต่ำตลอดไป คนหนึ่งที่พูดเรื่องนี้บ่อยมาก ตอนนั้นเรียนอยู่แค่ม.5 เลยต้องพูดแทนเด็กนักเรียนม.ปลายตลอด และผมรู้สึกผิดมากว่าเราให้เด็กพูดเรื่องนี้ สู้เรื่องนี้แทนคนทั้งประเทศมากเกินไป คือเพนกวิน พริชชิวารักษ์ที่ตอนนี้อยู่ในคุก ขณะที่บรรยากาศการทำประชามติในตอนนั้นเงียบงัน ตกอยู่ในความหวาดกลัว อีกคนที่เขียนเรื่องนี้ออกมารณรงค์เป็นจริงเป็นจัง ผ่านตัวอักษร คือสส.ทัศนีย์ บูรณุปกรณ์ที่ร่างจดหมายหนึ่งหน้า มีเรื่องการตัดสิทธิเรียนฟรี ถึงแค่มัธยมศึกษาปีที่ 3 ด้วย แล้วส่งจดหมายเป็นหมื่นฉบับไปให้ประชาชนในเขตภาคเหนือ แล้วก็ถูกคสช.จับ เอาตัวขึ้นศาลทหาร ไม่ได้ประกัน ต้องเข้าคุกจริง 21 วัน แล้วดอกผลของการรณรงค์ไม่ได้ในวันนั้น ก็เบ่งบานออกมาในวันนี้ 3. อย่างไรก็ดีคสช.กลัวเสียคะแนน เพราะการไปตัดสิทธิเรียนฟรี จึงใช้อำนาจมาตรา 44 ออกคำสั่งหัวหน้าคสช.ฉบับที่ 28/2559 สั่งให้เรียนฟรี 15 ปี เขียนมันสวนทางกับรัฐธรรมนูญของตัวเองไปเลยว่า ให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน 15 ปี ให้มีมาตรฐานและคุณภาพ โดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายคำสั่งนี้ไม่เคยถูกยกเลิกอย่างเป็นทางการ และไม่ได้อยู่ในลิสต์ของประกาศที่เรารณรงค์ให้ยกเลิกด้วย ก็ไม่รู้ทำไมว่ามันไม่ถูกบังคับใช้แล้วเหรอ มันหายไปไหน หรือมันเป็นแค่แผ่นกระดาษโกหกพกลม ที่จริงๆแล้วนักเรียนจบม.3 แล้วยังไปต่อไม่ได้ ระดับพี่ตูนแล้วออกวิ่งเพื่อช่วยนักเรียน 109 คน ไม่น่าจะยากเกินไป น่าจะระดมทุนได้ภายในเวลาไม่นาน ไม่ต้องไปช่วยกันเยอะๆ ก็คงระดมทุนได้ไม่ยาก แต่ถ้าพี่ตูนอยากจะเปลี่ยนเป็นออกวิ่งเพื่อการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ก็น่าจะช่วยคนที่เข้าสู่ระบบการศึกษาในวันนี้ และอนาคตได้อีกหลักล้านคน ถ้าวิ่งไปก็รับบริจาคไปด้วยก็ได้ เก็บได้เท่าไรก็ช่วยคนเท่าที่ช่วยได้เฉพาะหน้าไปก่อน แต่ถ้าตั้งเป้าหมายหลักชัย แสงสุดท้ายไว้ที่การช่วยคนให้ได้ทุกคนพร้อมกัน อย่างไม่เลือกหน้า และยืนยันเสรีภาพของทุกคน ที่จะรณรงค์คัดค้านกับความคิดของคนมีอำนาจ อันนั้นก็จะพยายามฟิตร่างกายไปวิ่งด้วยครับขณะที่วรงค์ เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี กล่าวว่าผมขอเชียร์พี่ตูน ไม่เห็นแปลกอะไรเลย สำหรับคนที่มีจิตสาธารณะ ต้องการทำกิจกรรมเพื่อการกุศล ยิ่งคนที่มีชื่อเสียง อย่างตูนบอดี้สแลม ยิ่งดีจะได้เป็นแบบอย่าง แต่กลับมีพวกชังชาติมาตำหนิด้วยข้อความ วิ่งเพื่อเด็กยากไร้ หน้าที่ใคร วิ่งให้ตายก็แก้ปัญหาโครงสร้างของประเทศไม่ได้ขอย้ำครับ การวิ่งของพี่ตูนเป็นเรื่องการกุศล จิตสาธารณะ อย่างน้อยก็เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นไอดอลให้คนคิดดีทำดี ให้สังคมรู้จักการเอื้ออาทร ช่วยเหลือแบ่งปัน โลกนี้ไม่ใช่มีแค่พี่ตูน ที่ไหนที่ไหนเขาก็ทำกัน ผมทำนายได้เลย คนพวกนี้มีจิตใจชังชาติ ไม่สนใจความรับผิดชอบชั่วดี โกงแล้วแบ่งกันไม่เป็นไร เอาเปรียบสังคม ที่สำคัญคือชอบหลอกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ